ผมติดไว้นิดนึงแล้วกันพอดีวันนี้เห็นในโลกโซเชียลนะฮะเขาถกเถียงกันอยู่ไอ้เรื่องนี้แหละหมวด1หมวด2นี่แหละ
ครับผม
มีข้อถกเถียงกันอยู่
ครับ
บางส่วนก็บอก ก็จะแก้อะไรก็พูดมาเลยก็พูดกันให้ชัด
ครับ
นะฮะทีนี้ผมก็เห็นคุณเป๋าก็อธิบายในอีกรูปแบบหนึ่งในมุมมองคุณเป๋าไอ้เรื่องหมวด1หมวด2นี่คือยังไงสรุปในข้อสรุปของตัวเองเนี่ย
ครับครับ เรียนคุณออกและผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมยิ่งชีพและไอลอว์ไม่เคยเสนอว่าจะเขียน หมวดไหนมาตราไหนอย่างไรไม่เคยเสนอเลยแม้แต่ครั้งเดียวและยังไม่เสนอและจะไม่เสนอด้วยนะครับ
อ๋อ
สิ่งที่เราเสนอเรื่องรัฐธรรมนูญตลอดมา เราเสนอต้องการเห็นกระบวนการที่ถูกต้องโปร่งใสให้ประชาชนมีส่วนร่วมและเป็นเจ้าของในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ครับ
ให้ได้นะครับ ดังนั้นทุกหมวดทุกมาตราผมไม่เคยพูดว่าเราอยากเห็นอะไรดังนั้นวันนี้ถ้าใครจะมาจี้ถามผมว่าจะเขียนอะไรหมวด1หมวด2ผมบอกไม่มีนะฮะผมไม่เคยคิดว่าจะเขียนอะไรแต่กระบวนการที่เราอยากเห็นและเราเสนอคือ เราจะต้องมีสสรหรือสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรง
ครับ
100% แล้วให้สสรเนี่ย ไปตัดสินใจว่าจะเขียนอะไรในแต่ละหมวดนะครับ
อ๋อ
ซึ่งสสรเนี่ย
โอเค
อาจจะตัดสินใจว่าหมวด1หมวด2จะเอาแบบมาตราแบบปัจจุบันเนี่ยทุกประการ
อืม
ก็ได้ผมโอเคไม่มีปัญหาเลย
ครับ
ในระหว่างการเลือกตั้งสสรเนี่ยผู้สมัครสสรก็จะต้องหาเสียงว่าคุณอยากจะเขียนอะไรอยากจะแก้อะไรแล้วประชาชนก็ไปตัดสินใจว่าอยากเขียนรัฐธรรมนูญอย่างไรโดยการไปเลือกสสรคนนั้นนะครับดังนั้นหมวด1หมวด2จะถูกแก้หรือเปล่า หมวด3หมวด4จะถูกแก้หรือเปล่าหมวด10มาตรา279 278 276มาตราไหนจะถูกแก้หรือไม่ถูกแก้อย่างไร
ครับ
ให้ไปว่าในกระบวนการจัดตั้งสสรแล้วให้สสรเป็นคนตัดสินใจไม่ใช่เรานะครับทีนี้ หลักการใหญ่เนี่ยคือให้สสรเป็นคนตัดสินใจทุกประเด็นนะครับหลักการรองรองลงมาสมมุติว่านะครับสมมุติว่า
ครับ
จะมีการ ล็อกบางอย่างไม่ให้แก้
ครับ
นะครับจะมีการล็อกบางอย่างให้ อะไรสักอย่างมีตั้งเงื่อนไขบางอย่างให้สสรเป็นคนทำให้สสรทำงานภายใต้เงื่อนไขบางอย่างไม่ว่าจะเป็น1
อืม
2 3 4หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
สิ่งนี้เนี่ยจะต้องตัดสินใจโดยรัฐสภา ในกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะเกิดขึ้น
อืม
ในกลางๆปีนี้นะครับและถ้ารัฐสภาเนี่ยตกลงกันว่าจะต้องตีกรอบการทำงานสสรให้ทำได้บางอย่างไม่ได้บางอย่าง
ครับ ครับ
แล้วยกมือโหวตออกมาสวโหวต1ใน3สสโหวตเกินครึ่งนะครับฝ่ายค้านก็โหวตฝ่ายรัฐบาลก็โหวตมาว่าโอเค
อืม
จะให้ล็อกการทำงานของสสรบางอย่างแล้วไปทำประชามติในขั้นตอนนั้นประชาชนโอเคให้ล็อกการทำงานสสรบางอย่างผมโอเคอีกผมไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ
ครับ อืม อา อา
แต่วันนี้เนี่ยกำลังจะถูกล็อกโดยคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี
อ๋อครับ
ไม่มีอำนาจในการล็อก ว่าไม่ให้สสรเขียนเรื่องอะไร เพราะสสรจะมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนและยังไม่ได้มาเลย
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันจะมาล็อกตั้งแต่นาทีนี้เนี่ยมันจะมีปัญหามันจะทำให้เราเริ่มต้นกระบวนการกลัดกระดุมเม็ดแรกมีปัญหาตั้งแต่แรกเท่ากับคณะรัฐมนตรีกำลังใช้อำนาจตัวเองก้าวล่วงเข้าไปใหญ่กว่าอำนาจของสสรที่ยังไม่ได้เลือกเลยนะครับมันผิดหลักการไปหมดเลยครับ
อ๋อ มันเลยกลายเป็นที่มาที่คุณเป๋าโพสต์ใน Twitter หรือใน Facebook วันนั้นใช่ไหมว่าพอไอ้4ทางเลือกจากคำถามตรงนี้ไม่ว่าทางไหนก็ยากและสุดท้ายจากเป้าที่รัฐบาลมองว่าไอ้การแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเป็นจุดเริ่มต้นในการปลดล็อกความขัดแย้งเนี่ยกลายเป็นมันจะยิ่งขัดแย้ง ครั้งใหม่ด้วยซ้ำไป
ถูกต้องครับมันจะยิ่งหนักกว่าเดิม
อ่า
ถ้าเราไปทำประชามตินะครับด้วยคำถามของรัฐบาลว่า เห็นชอบหรือไม่ที่จะเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ครับ อ่า
โดยไม่แก้ไขหมวด1หมวด2นะครับ คนที่เห็นควรว่าจะต้องเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับนะครับ
อ่า ครับ
บางคนก็จะกา yes เห็นชอบ บางคนก็จะกา no ไม่เห็นชอบไม่รู้ว่าตกลงประชาชนคิดอะไรกันแน่นะครับ
ครับ อ่า
ทีนี้พอผลมันออกมาสมมุติฝ่าย yes ชนะฝ่ายเห็นชอบมีเยอะกว่า ฝ่ายเห็นชอบก็จะเคลมว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศไม่ต้องการแก้หมวด1หมวด2
อ่า
ซึ่งอาจจะไม่จริงก็ได้ อาจจะไม่จริงก็ได้เขาอาจจะต้องการแก้หมวด1หมวด2แต่เขา
ใช่
yes กับว่าจะเอารัฐธรรมนูญใหม่
ใช่
นะครับ
ใช่
แต่ถ้าผลออกมาอีกทางหนึ่งจะแย่กว่าถ้าผลออกมาอีกทางหนึ่งคือ
ครับ
no ชนะ
อืม
no ชนะฝ่ายที่ต้องการจะไม่แก้อะไรเลยฝ่ายที่ต้องการปกป้องอำนาจแบบคุณประยุทธ์ปกป้องอำนาจแบบระบอบคสช.ปกป้องรัฐธรรมนูญ60ก็จะเคลมว่าประชาชนส่วนใหญ่นั้นไม่ต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเลย
ครับ นี่ไง อ่า อ่า
ซึ่งก็ไม่จริงอีกเพราะบางคนน่ะอาจจะต้องการเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่เขาต้องการทั้งฉบับเขาไม่โอเคกับเงื่อนไขเขาเลยไปกาโนนะครับเนี่ยกระดุมเม็ดแรกมันจะพาเรายุ่งพังทลายในอนาคตอันใกล้ครับผมก็คัดค้านคำถามนี้อย่างเต็มที่นะครับแต่ดูเหมือนจะคัดค้านไม่อยู่ไม่รู้ทำยังไง
โอ้ โอ้ ครับ ครับฟังแล้วก็ เออ ฟัง
<chuckles>
ฟังแล้วก็ปวดหัวเหมือนกันนะเนี่ยคิดไปคิดมาเออนอนคิดมา3วันแล้วโอ้โหมันจะไปยังไงนี่กลายเป็นว่านี่ พอฟังคุณป๋าแล้วดูกระแสในโซเชียลถ้ามองจากประเด็นนี้นี่กลายเป็นยากนะเนี่ย เอาแค่ขั้นแรกประชามติก็ปวดหัวแล้วนะไม่ต้องไปถึงการแก้ทั้งฉบับที่ ดูแล้วโอกาสมันจะเกิดขึ้นยากมากเลยนะคุณป๋าประเมินยังไงประเมินแบบเดียวกันไหมว่ามันเกิดขึ้นยากมากในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย
ผมก็เรียน ผู้เกี่ยวข้องในรัฐบาลเช่นเดิมเสมอมานะครับว่าเจตนาของผมกับรัฐบาลตรงกัน
อ่า ครับ
คือผมอยากเห็นการทำประชามติที่มันผ่าน
โอเค
อยากเห็นประชาชนถล่มทลายออกไปโหวตว่าเราต้องการรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ 80-90% ไปเลย 100% ไปเลยก็ได้
ครับ
นะครับเพราะผมต้องการรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้เป็นจุดยืนที่ชัดเจนเสมอมา
โอเค
แต่ถ้าตั้งคำถามแบบนี้ ตั้งคำถามที่มีเงื่อนไข
ครับ
ผมเกรงว่ามีโอกาสที่มันจะไม่ผ่านเหมือนกันนะครับ คนจำนวนหนึ่งนะครับที่ เห็นด้วยกับคำถามแต่ไม่เห็นด้วยกับเงื่อนไข
อืม
ก็จะโหวตโนนะครับแต่มันมีคนอีกกลุ่มหนึ่งเลยซึ่งผมคิดว่ามันใหญ่มากนะฮะ
ครับ อืม
คือ ไม่เห็นด้วยกับกระบวนการซึ่งผมเป็นหนึ่งในนั้น ค
อ่า
ือ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่อ่ะเอาแน่นอน
อืม
หมวด1หมวด2คือจริงๆก็แก้ก็ได้ไม่แก้ก็ได้แล้วแต่สสรนะ
ครับ
แต่กระบวนการตั้งคำถามแบบนี้มันมีปัญหาตั้งแต่แรกมันปล่อยผ่านไม่ได้
ครับ
ก็อาจจะต้องโหวตโนผมก็ยังชั่งใจอยู่นะผมก็ไม่รู้ผมจะโหวตอะไรผมเครียดมากเลยผมเครียดมาหลายวันแล้วจริงๆเครียดมาหลายเดือนแล้วเรื่องนี้แต่ 3-4 วันนี้เครียดเป็นพิเศษผมก็ไม่รู้ผมจะโหวตอะไรค
โอเคื
อผมปล่อยให้กระบวนการนี้มันไปข้างหน้าไม่ได้ผมก็อาจจะต้องโหวตโนแต่โหวตโนมันก็แปลว่าเสียงของผมจะถูกเคลมไปว่าผมไม่เอารัฐธรรมนูญใหม่มันก็ไม่ใช่ผมต้องเอารัฐธรรมนูญใหม่อย่างแน่นอนนะครับแล้วรวมเสียงของคนเหล่านี้เข้ามา
มีปัญหาอีก อืม อืม
ผมคิดว่าดีไม่ดีมันจะไม่ผ่าน ครับถ้าไม่ผ่านก็ยุ่งไปอีกแบบนึงครับผม
ครับ คุณเป่าคิดว่าเป็นความ ตั้งใจของรัฐบาลไหม
ไม่หรอกไม่หรอกผมคิดว่า
อืม
รัฐบาลตั้งใจอยากให้ผ่านนะครับรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อไทยนะพรรคอื่นไม่ทราบ
อืม
รวมไทยสร้างชาติไม่ทราบนะครับ พรรคอย่างเพื่อไทยเนี่ยตั้งใจจะให้ผ่านจริงๆ
อืม
เพียงแต่ว่า กลัวมากเกินไป กลัวว่า กลัวว่าตัวเองอ่ะจะถูกกล่าวหาว่าไม่จงรักภักดีมากจนเกินไปทั้งที่ยังไม่มีใครกล่าวหานะ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
ยังไม่มีใครกล่าวหาเลยแต่กลัวว่าถ้าเปิดกว้างเนี่ยเดี๋ยวตัวเองจะถูกกล่าวหาว่าไม่จงรักภักดี
อืม ครับ
แล้วไม่รู้ยังไงอ่ะคือเขาอธิบายนะเมื่อวานเพิ่งคุยกับคุณนิกรในรายการไทยรัฐ
ครับ อ่า
เขาบอกว่า ถ้าไม่ล็อกไว้จะเกิดความขัดแย้งมากขึ้นแล้วมันจะไปต่อไม่ได้
อืม
ผมก็ยังไม่เห็นว่ามันจะขัดแย้งอะไรนะหมายถึงว่าเห็นว่าจะขัดแย้งแต่ไม่เห็นว่าจะขัดแย้งกับใคร ไม่เห็นว่า
อืม
กลุ่มประชาชนที่ต้องการคงไว้ซึ่งหมวด1หมวด2จะมีพลังหรือมีช่องทางที่จะล้มการทำประชามติได้นะครับผมก็ไม่รู้แต่ว่ารัฐบาลเขากลัวมากเขาเลยล็อกเอาไว้ก่อนทีนี้พอเขาล็อกเนี่ย
อืม
มันก็กลัวผมว่ากลัวจะแพ้ผมก็บอกเขาแล้วหลายรอบทุกเวทีที่มีโอกาสว่าถ้าไปล็อกเนี่ยเดี๋ยวโนมันชนะมันยุ่งกว่านะเขาก็ไปเข้าใจว่า
อ่า
กลุ่มคนแบบผมเนี่ยแบบที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับกระบวนการเนี่ยมันมีน้อย มันไป
อ๋อ
มีท่านหนึ่งท่านอาจารย์ยุทธพรเนี่ยท่านพูดเลยว่าถ้าคิดแบบคุณก็ไปโหวตโน
อ่า
โอ้ผมก็เจ็บนะถ้าไล่ทั้งหมดไปโหวตโนนี่มันหลายล้านนะแต่อาจารย์ยุทธพรเขาคิดว่าพวกผมมีแค่แสนเดียวมั้ง ครับ
อ๋อแล้วมันจะกลายเป็นอาจจะถูกตีขลุมเคลมเอาทั้งหมดเลยด้วยซ้ำไปว่านี่ไงไม่มีใครอยากแก้หรอก60 มันดีอยู่แล้ว
<chuckles> อืม
มันจะเป็นอย่างนั้นไป
ครับครับ
โอเคโอเคแสดงว่าในมุมตรงนี้ยังต้องผมว่าจะต้องถกเถียงสักระยะแหละนะครับว่า จะจบอย่างไรแต่เอาเป็นว่าวันนี้เห็นประเด็นหรือ ท้ายที่สุดแล้วคุณเป๋ามีอะไรอยากจะเพิ่มเติมในประเด็นนี้ไหมในสิ่งที่ยังไม่ได้พูดออกไปเลยคิดว่าพูดครบแล้ว ในเรื่องนี้ในมุมตัวเอง
ครับก็เดือนหน้ารู้เรื่องนะครับผมคิดว่าเดือนหน้าจะรู้เรื่องนะ
เดือน โอเคเดือนหน้ารู้เรื่อง
ครม.น่าจะพูดอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ว่าครม.ยังกลับใจทันนะครับ
ครับ ได้ อยากใจทัน
อย่าตั้งคำถามที่มีเงื่อนไขเลย
โอเค ครับ
นะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ